ได้บ่ล่ะ โอ้ย แอปเปิลสู ว้าว มันหล่นถิ่มหล่นทุม นายดิ โอ้ อ้าว ลูกหลาน แอปเปิลมาถิ่มเร็วๆ พี่
กัดให้มันหน่อยนึงเนี่ย มันกินเหลนเยอะ เอาใส่ตะกร้าดำนั่นก็ได้พี่
โอ้ ลูกสาวหล่า <laughs> ว้าว Taste สิอร่อยหรือเปล่า นี่นะคะ Taste เลยเร็วๆ เออ เอา
Big shining. Bling.
อ่ะ สวยๆ เลย เอากินดูแซ่บบ่ เอา แซ่บบ่
Nog één of twee of drie dagen, nog meer lekker.
Nog zoeter dan.
เนี่ย
แซ่บจนหัวหยองหมดละ
มันลืมต้นมันก็จะหวานเนาะ
นะ
อันนี้มัน เราเพิ่งเก็บใหม่ๆ มันก็ยังหวานแล้วอะ ยังอร่อยแล้ว ยังกรอบ แล้วฟังเสียง
Is lekker, klein beetje zuur is ook lekker.
มันยังสดอยู่เนาะ เดี๋ยวเราขึ้นไปเก็บดีกว่า ไป ป้า ดูดิทุกคน
Moet alleen deze pakken, hè, want hij pakt die slechte.
บักแอปเปิ้ลสวยๆ จ้ะ สดๆ จากต้นเลย นั่นมีลิงกบต่อยอยู่นะคะ <laughs> นั่น อีลูกหลานนี่ก็เก็บแต่หน่วยละหน่วยอันนั้นก็ ลูกสาวหลานนี่สิไปเก็บแต่หน่วยเน่ามาให้คุณยายเด้อบาดทีนี้เต็มถังแล้วบาดทีนี้นั่นน่ะ พี่น้อง เต็มอยู่พี่น้องจ๋า จะเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย มาเก็บซอยกันเลย อันลูกหลานนี่สิมาเก็บตั้งแต่หน่วยเน่าไปให้คุณป้าเด้อค่ะ บ่ต้องเก็บหน่วยเน่าเด้อลูกหลา <laughs> ลูกหลานสิเก็บหน่วยเน่าไปใส่หม้อบัดทีนี้ ตายทันที
หวังดีใช่ไหม
หวังดีอะไรนี่ลูก เดี๋ยว Sit, sit maar, sit maar. Hey, Louis, sit. Dat is gedaan, dat is op, hè?
นะ
Water อะ โอ้ย มาเดินชมสวนดอกไม้นะคะ พามาเดินชมสวนดอกไม้นะคะ ดอกไม้สวยๆ เลย Zit maar, zit maar goed. วันนี้เราจะมาทำอะไรกันดีนางงาม <laughs> พี่น้องมาเบิ่งเด้อจ้า บักแอปเปิล มีแต่ลูกใหญ่ๆ สู เก็บไปได้เยอะแล้ว Wim, take the stalk.
เอามือว่านเก็บมากก็โลด
สิเก็บอยู่บนหลังคานะคะ เต็มเลย
แต่แม่นข่อยปีนเขาสิว่าข่อยบ่อย <laughs> ฝรั่งสิตื่นข่อยบ่
นี่ เอาใส่ถุง เอาลูกหล่า ซีมา ฮี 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 นี่
In die grote bak.
ฮี
In de zwarte bak daar.
กาแฟ ฮี ฮี
In de grote zwarte bak.
มีแต่หน่วยเน่าอะนะ
โอ้ย หมื่นต้นบัก หมื่นหน่วยบักอิหยังก็
แอปเปิ้ล
หมื่นหน่วยบักแอป คันสิถิ่มแฮงไปนี่มันก็บวบหมดทั้งตัวสัว อ้าว ลูกหลานแอปเปิ้ลมาถิ่มเร็วๆ พี่
กัดให้มันหน่อยนึงเนี่ย มันกินเหลนเยอะ เอาใส่ตะกร้าดำนั่นก็ได้พี่
โอ้ ลูกสาวหล่า <laughs> ว้าว เอาไอ้นางงาม ต่อย เอา คนต่อยบักแอปเปิลบัดเทื่อนี้สัว เต็มต้นอยู่พี่น้อง พอละ คนได้ลงมา ลงมา
เดี๋ยวเจ๊ นี่เนี่ย หน่อยนึง เอ้ย เห็นดากไปเด้
<laughs> พี่น้องบ่อึดบ่อยาก
นี่แหม่
เนาะสัว นี่หน่วยนี่ก็สวยอยู่เด้นี่ สดๆเลย นี่ สดๆจากต้น ทุกคน สีสวยมากเลย ดูดี อ่ะ กาแฟอ่ะ นี่ อุ้ย ลูกสาวหล่า เอาลงไป เอา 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 เออ เอา นี่เดนี่ นี่ นี่ ทำอะไรอ่ะ เออ นั่นแหละกาแฟลูกหล่า เอานั่นล่ะ วางลงลูกหล่า เออ สิมาแย่กันเองละบาดเท่านี้
ไปตดใส่เจ้าได้บ่เนี่ย
เก็บบักแอปเปิลเด้อพี่น้อง เต็มอยู่สู มีต้นบักแอปเปิล
หน่วยใหญ่ใหญ่เนาะ
หน่วยใหญ่จนว่าสู
บัดหาขึ้นได้ลงบ่ได้เฮ็ดจังได๋ล่ะบัดนี้
เอาใส่ไม้ลงมาให้นางงาม
เดี๋ยว
นี่พี่น้อง ใส่เต็มถังเลย อ่ะ ลูกสาวหล่านี่สิไปเก็บแต่หน่วยเน่ามาให้คุณยายเด้อบาดเทื่อนี้ เต็มถังแล้วบาดเทื่อนี้นั่นน่ะ พี่น้อง
ยังบ่ทันได้
นี่พี่น้อง มีแต่หน่วยสวยๆเลย ยังเหลือ
เอาเด้นี่ มาหับเอานี่ มันงาม อุ๊ย ร้อน
โยนเลย ปึ๊บ นี่เห็นบ่พี่น้อง
อยู่ลุยนี่อีกสองลูกนี่
โอ้ย คนงามเก็บบัก
ไปไหม
เอ้ย
ระวังคนหน่อยเด้อข้างหลัง
ใช่ล่ะ คนน้อยเนี่ยเก็บตัวหน่วยเนาให้ดีๆดอก
อันนี้ อันนี้งามบ่
เอ้ยสวยๆเลยพี่น้องจ๋านี่ พ่ออะไรล่ะคุณนาย
เอาคือบ่ไปเหมือนโหลดเอาไปแบ่งเขาเอาไปแจกเขาไหม
เอาไปแจกใช่ไหมคะ
เพื่อนบ้านนู่นน่ะ
อ๋อเจ็บไปแจกใช่ไหมคะ
ไม่ได้กินหรอกคนที่
ทิมค่อยๆลูกหล่ะ ซอยงานเก่งแห้ง ได้เต็มกระมังขนาดเสียไปจะได้กินนะสู นี่มีคนใหม่มาช่วยแล้วนะคะ
เดี๋ยวเธอลงก็ได้
<laughs> แม่มันลงไปได้
มาเก็บเลย
โอ้เกอ
อะไร
เล็กเกอไหมบุลุยเล็กเกอไหม
มากัดกินดิพี่
กินสิ กินสิ
มัน
อันหน่วยแดงๆคุณนาย
นี่หน่วยใดนี่งามๆนี่นี่คือแอปเปิลนะเอานี่ก็แซ่บกินเบิ่งหวานหวาน
นี่
ถ้าแม่นโบมไว้จัก2-3 มื้อให้แต่หวาน
นะโอ้ยโลน
คนหน่วยแม่คุณ
โอ้หน่วยมันใหญ่คักเอาหน่วยสวยๆ
เบิ่มเลย ไงเนาะ คุณเอางามๆหน่วยนี่ก็ได้นี่งามๆนี่เอา
จักสิเอาหน่วยใดสวย มันใหญ่เสียดาย
เอาก็กินให้หมดโหลดเปียงกินคนละเครื่องไป ก็ไปวิ่มเนาะ
หน่วยนี่
ก็ใหญ่หมดละค่ะ
สวยเนาะ มันใหญ่ทุกสวยเลยมันเสียวถั่วทุกอันอ่ะกัดสิคอกันสิกัดคอก้อนไหม
Krokant. Krokant en sappig.
คอก้อนแล้วก็ มีน้ำเยอะมากบอกคุณนางชุ่มฉ่ำน้ำมากเลย
อร่อย
สองมือสามมือ คุณนายได้เต็มกระเป๋าแล้วนะคะร่วงเต็มพื้นเลยนะคะท่านผู้ชมผู้ใดอยากได้เด้อลูกฝรั่งได้บักแอปเปิลคนละลูกแล้วนะคะ อยู่เลยนะคะ ว้าวน็อก
อ๋อพูดสดเนาะ
น็อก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 
นกไปเชบินันนกไปเชเรนนกบินัน
โอเค
ยะกูดกูดกูด
เอาคุณนายเด็ดเลยค่ะแบบนี้เราก็ต้องเด็ดเลยนะคะท่านผู้ชมลูกใหญ่ๆ
<laughs> ไม่ต้องปีนให้รู้เมื่อยใช่ไหม
ต้องปีนให้เมื่อยเลยค่ะเด็ดเลยค่ะ
ระวังนะลูกนะ
นี่คุณนายเต็มอยู่นี่ นี่คุณนายนี่
เอาไม้อยู่ไหมเอาไม้เพิ่มที่งานฝุ่นไม้ไหม
อืดไปอยากพี่น้อง หน่วยแดงๆหน่วยนี่แดงแห้งนี่นี่
โอ้ ตรงข้างหมด
นี่
เออนี่ไว้กันเดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวเอาไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยกินโอเค
คุณน่ะทึ่งๆคุณน่ะคุณนาย
ไปทำอะไรลูกแอปเปิ้ลได้ไง
คุณน่ะผู้อืดไปอยากพี่น้อง
ดูนะ มันกัดไว้ปางกระหลอก
<laughs>
ย้อนทีเลย
โอ้ยจะได้บ่หน่วยนี่ อ้าวตกหลุยปูดหลุยปูด
ขวดมันผุเนาะ
เออขวดมันอ่อน
มันคล้ายๆว่า มันได้ที่แล้วหรือเปล่ามันก็เลยแบบ
เต็มเลย
อุ้ยพี่ตรงนั้นแหมสวยนะ
เนาะลูกนั้นงามแฮงเฮ็ดจั่งใดวะ
นางงามเอาใหม่
ได้อยู่คุณนายได้อยู่ อีหลุยมึงสิมาโยมบ่ได้เด้อ
เอาใหม่ไปอีก เอาสีเขียวเนี่ยน้ำบอลไปทางไหนอีกบ่
พุ่นน่ะนะ
หัวพี่ไหม ใช่บ่นั่น
โอ้ มันใกล้โพด
เอาใหม่นี่
เอา บ๊ายบาย ดาดา ดาดา อ้ำไม้เด็กน้อย เด็กกับ